ไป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 
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
มองบนดวงจันทร์ มีคนที่ฉันรอหรือเปล่า ใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจสวัสดีค่ะ ออกตามหา ที่เคียงข้างกัน อยู่บนโลกนี้ อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่า อยู่บนดวงดาว ดวงไหน เธอรู้ อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที รอคอยอยู่
ว่าไง
ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน อยู่บนโลกนี้
ช่วยกัน
อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่า อยู่บนดวงดาว ดวงไหน อีกยาวนาน สักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน
หรือว่าวันนี้มาร่วมงาน อ๋อ น่ารักมากๆครับผม สวัสดีครับ ถ้าไม่เป็น ขอให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้ไหมครับในผลงานเพลงต่อไป เพื่อกระชับความสัมพันธ์ครับ Stand up please, stand up please. Yeah. มามามาจับมือครับ จับมือข้างๆกว่านี้ มา เราต้องเต้นโชว์เขาสิลุกขึ้นมาเลย จับมือครับ จับมือ แล้วเราจะม้วนเอวนะ ยกเอวอย่างนี้ครับ เออ
ก็แทบไม่ผ่าน โอ้โอ้ วันที่ ไม่ เสียการทุกทีที่ฉันได้พบ เธอ เสียการทุกทีที่ฉันได้พบ เธอ
โอ้ สุดยอดมาก ตบมือให้ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้องกรี๊ดให้เราเลยร้องกรี๊ดให้เราใช่ไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ดีมากเลยฟิลิป อันนี้ชื่อมีชื่อวงไหมครับหรือว่ามีชื่อ โอ้ น่ารักมากเลยครับขอบคุณที่มาร่วมเต้นด้วยกันครับ โอเคเดี๋ยวขอฝากซิงเกิลยังไม่ล่าสุดครับตัวรองล่าสุดครับชื่อผลงานเพลงว่า ยัง รักษาไม่ได้ก่อนลูกรักษาไม่ได้นะจ๊ะ ไป
ความคิดถึงใครสักคน มันต้องเลิกยังไง ไม่เคยเลือนหายไม่รู้ทำไม เรื่องราวเหล่านั้นยังชัดในใจ ให้ลืมเธอคงทำไม่ไหว อยากคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราถ้าฉันมีความหมาย แต่ฉันเองที่มันรักษาไว้ ไม่ได้ ต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมาย และสักวันฉันจะกลับมา พบเธอ ให้ได้
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ แท็กทีมขอบคุณมากครับ โอ้โห เอ้า เก่งกว่าพี่ปายอีกคุณแม่ทำไมเป็นคนแบบนี้ ครับ ก็ ขอฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันครับเป็นผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันก่อนนะครับชื่อผลงานเพลงว่า แพ้แว่ Farewell ครับผมขอบคุณ100,000 วิวที่มอบให้กับผลงานเพลงนี้ครับ โบกมือได้นะจ๊ะสวัสดีนักโชว์ข้างหลังด้วย
เห็นภาพเธอลางๆภาวนากับดวงดาวให้เรื่องราวเป็นเรื่องจริงได้ไหม ในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว โลกที่มันร้อนที่สองเราได้ผ่านในทุกสายตาที่มีเธอมองมา ฉันอยากได้คิดผิดรู้ไหมว่าไม่มีสิทธิ์มีบ้างไหมสักนิดที่เธอจะคิดเหมือนฉัน ดวงอาทิตย์ไม่เคยได้ชิดเคียงดวงจันทร์ ภาวนาให้ดวงดาวและดวงดาวเป็นไปจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไป ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไง แค่เก็บไว้คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้ กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี ขอบคุณจ้า
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะปรบมือดังๆให้อีกสักรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหล
แล้วก็สวัสดีนะคะคุณป๊ายปายโอริโอด้วยนะคะเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากครับผม
ตื่นเต้นมากๆเลย
ตื่นเต้นแล้วก็เพิ่งตื่นมาด้วยครับเมื่อกี้
ไปไหนมาคะเมื่อคืน
โอ้มีปาร์ตี้นิดหน่อยครับ
ปาร์ตี้นิดหน่อย นะ
Yes sir ไปปาร์ตี้ด้วยกันไหมจ๊ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยถ้าชวนก็ไป
ไม่ได้ไม่ได้ แฟนคลับผมห่วงมากครับ
แฟนคลับหรือแฟนตัวจริงคะ ว่าสั้น
อยากให้ชอบจริงๆเลยนะเนี่ยพวกเราเนี่ย
อ่ะเข้าเรื่องกัน
เคยได้ทานครับ
เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหม
เวลาที่เราไปเราเป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วครับตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเราต้องกินกาแฟแหละ
ค่ะ
เราก็เลยได้สัมผัสของกู๊ดวิวสัมผัสของนมแบบเราก็คิดเราก็ถามเขาว่าพี่ใช้นมอะไร
อ่ะ
ทำไมถึงมันถึงอร่อย
เขาบอกว่า
ใช้กู๊ดวิวครับ
ฉะนั้นไปร้านไหนไปคาเฟ่ไหนต้องถามว่า แล้วต้องตอบว่า สุดยอดปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้ยที่สุดที่สุดที่สุดนะคะ
ภูมิใจจังเลย
ไม่อยากให้กินกาแฟเลย
ปั้นมากับมืออ่ะ
ใช่ไหมไม่อยากให้กินกาแฟเลย
อยากให้กินเราจ้า
ไม่หรอกไม่อยากให้ใจสั่นอยากให้อยู่ข้างๆเรามากกว่าเราจะได้หวั่นไหวไปกับเธอไง อ่ะวันนี้นะคะเนื่องจากแหมไม่ต่อเลยนะเราอะ
ครับ
เป็นตลกค่ะจริงๆแล้วนะคะทำได้หลายอาชีพนะคะยกเว้นอยู่เฉยๆค่ะอ่ะเมื่อสักครู่นะคะเรามาพูดถึงเรื่องของการชงนะคะเรื่องของนมที่เข้มข้นนะคะแล้วก็สามารถทำได้อะไรหลายๆอย่างเลยนะคะคุณป๊ายปายรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เรามีบาริสต้าจะมาสอนคุณป๊ายปายชงเมนูพิเศษด้วย
อ๋อ มีหลายอาชีพ ว้า
ใครเคยกินกาแฟเครื่องดื่มฝีมือคุณป๊ายปายบ้างยัง
ว เดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
ถามเขาก่อนว่าเขาอยากกินหรือเปล่าครับเนี่ย
อยากกินไหมคะ ใส่นมไม่เท่าไหร่ถ้าใส่ใจขึ้นมาทำยังไงคะ เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย <laughs> นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็มีแขกพิเศษนะคะเขาเป็นเจ้าของตำแหน่งรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขัน Thailand Espresso Italiano Champion 2016 นะคะคุณแอมค่ะคทาพรจันทสุวรรณบนเวทีขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะมาสอนคุณป๊ายปายชงแต่เดี๋ยวค่ะมันมีคนคนหนึ่งที่ขายของกู๊ดวิลเก่งมากนะคะปรบมือกับออสการ์มาช่วยพี่ป๊ายปายชงหน่อยแล้ว
เฮ้ยนักเต้นดีเด่นนี่นะ
ใช่ตอนแรกนะเอ๊ะเอาขึ้นมา ขายของเมื่อกี้เอาขึ้นมาเถอะนะคะ โอ้ยทำไมต้องติดกระดุมด้วยอ่ะนะคะวันนี้นะคะทุกคนค่ะคุณแอมจะมาสาธิตทั้งหมด3เมนูนะคะจะมี อะไรนะคะ คุณบอกดิฉันด้วยสิคะ <laughs> จะมีคาราเมลแมคคิอาโต้นะคะจะมีช็อกโกแลตมอคค่านะคะจะมี Thai tea top cream cheese ค่ะอยากชิมแล้วอ่ะช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะสอนจนแบบสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยเพราะว่า Goodwill เนี่ยคือแบรนด์สำหรับพ่อค้าแม่ขายตัวจริงเลยตัวใหม่ที่ออก
ใช่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็ได้ความหวานความมันเลย
ไม่ต้องเสียเวลาจะหวานทีมันทีอันนี้มีทั้งหวานทั้งมันเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่เพราะ ส่วนใหญ่ ปกติเนี่ยแม่ค้าก็ชอบเอาไปผสมกันใช่ไหมคะส่วนตัวเนี้ย ทางกู๊ดวิวก็ผสมให้เสร็จแล้ว เราก็ใส่แล้วก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ได้นานด้วย
โอเคต่อเลยค่ะ
ต่อไปสำคัญค่ะเราทำเมนูคาราเมลเราก็ต้องใส่คาราเมล
ค่ะ
โอเค ช้อนค่ะ ตักใส่แล้วก็โคเลค่ะคนค่ะตักใส่
อะไรนะคะ
โคเลค่ะ
โคเลภาษาเด็กเขาจะงงกันนิดนึงนะคะ
คนค่ะ
คนค่ะ
โอเค แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ส่วนเราก็จะเตรียมเป็นตัวช็อตกาแฟค่ะใช้แก้วละ40 ml
40 ml นม 60 อันแรก 60 นมผสม 30 คาราเมล 30 ช็อตกาแฟ 40
ใช่ค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่า 10 20 30 40 นี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ลอกสูตรคุณด้วย
โอเคค่ะ น้ำแข็งให้
น้ำแข็ง <laughs> มีการก๊อปกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ เอาลอกลอกอีกลอกอีกอ่ะมาใส่น้ำแข็งนะจ๊ะ เชฟ
ตกแต่งด้วยฮันนี่โคนค่ะ
อ่า โอเคช่วยกันหยิบนะคะ อ่ะ อาช็อตอาช็อต เอามาต้องราดข้างบนคาราเมลแมคคิอาโต้ความสวยงามมันคือและแยก layer กัน
ใช่ค่ะการแยกค่ะ
เอาไว้ตรงนี้
ครับผม
อ่า ตกแต่งได้เลยค่ะจะใส่ข้างบนเป็นการทำกาแฟที่ปวดเอวมากเลย อ่า คุณไป ขอท่าด้วย เราไปให้เขาเล่นแล้วเนี่ยนะ เออยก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 อ่ะไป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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
จะได้กินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะแต่ได้กินแน่ๆค่ะ
โอเคขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตกแต่งด้วยผงโกโก้ค่ะ
อ่า โอเคค่ะมีวิธีเขย่าหรือเหยาะไหมคะ
หยอกเลยครับ อ่า
ต้องมีท่า ถ้าเป็นเกลือนี่พี่น่าจะเป็นไตไปแล้วนะลูก เอาช้อนมาตักเถอะวันหลังอะ
โอเคค่ะเราตักเสร็จแล้วให้พี่ปาย
อ่ะพี่ปายขอท่าด้วยค่ะ เออ มันไม่ถึงนะลูกไปหา <laughs> มันไม่ถึง สวยงามเรียบร้อยเลยน่าอร่อยมากๆเลยนะคะ อ่ะอุ้ย นั่นนั่นเห็นไหมของก็แรงของก็แรงอ่ะรบกวนเช็ดล้างใดๆโอเค
ไม่เป็นไรเราวางไว้
จะอร่อยขึ้นใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ของเขาแรง
เมนูสุดท้ายนะคะเป็น
ค่ะ
ชาไทยครีมชีสค่ะ เราก็มีวัตถุดิบเตรียมไว้แล้วนะคะเป็นเราใช้ชาทั้งหมดเลยลูกทุกคนจะได้เห็น โอเค ใช่ค่ะ ตัว ครีมชีสเราก็ใช้นมข้นด้วยนะคะในการตีนะคะเราใช้นมข้นเป็นส่วนผสมด้วย โอเค ตักก่อนพี่ปายเสร็จก่อน
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ทีนี้เราก็จะตกแต่งด้วยโอริโอค่ะ
ถ้าเป็นในชาไทยในส่วนของเราจะมีโอริโอโรยหน้า
อ่า
ซึ่งหาได้ยากมากครับ เราต้องไปดำน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกเพื่อที่จะได้แก้วนี้มา
โอเคค่ะ
ก็เลยจะตั้งชื่อให้ว่า นางเงือกน้อย
ตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบคอ
ล่างตบ หน้าตบหลังตบชั้นบนเป็นหมูเป็นหมาตบชั้นล่างอะไร
อ่ะเดี๋ยวนะโอเคอันนี้ที่สองนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณปายปายเพราะว่า3แก้วของคุณปายปายนี้นะคะเราจะมีการประมูลช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะกับมูลนิธิเนชั่นภายใต้โครงการค่ะเนชั่นปันน้ำใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
สิ่งนี้คือความดีที่คุณปายปายจะมีส่วนร่วมในการร่วมบริจาคฉะนั้นมันจะธรรมดาไม่ได้
ครับผมจะกิน
mermaid มาแล้ว
mermaid มาแล้ว
นางเงือกอันที่สองเหรอคะ
อันที่สองนี่เราจะเห็นเป็นผงโกโก้โรยแล้วก็มีคิทแคทเล็กน้อยที่อยู่ข้างบน
ค่ะ
ผมก็เลยจะตั้งชื่อ
ว่า
กดดันจังเลย
ตั้งชื่อว่า
ตั้งชื่อว่า
ว่า
ช็อกบานาน่าไม่มี
ไม่มี อ่ะตั้งชื่อแป๊บนึงนะต้องมองตาก่อนพร้อมไหมพร้อมไหมเห็นอะไรก็ชี้โบ๊ะเลอะเบอะอะไรเบอะ
ครับ
ช็อก
อ่ะตั้งชื่อว่า
ช็อกโกแลตสะเทินน้ำสะเทินบก
เป็นผู้ที่ชอบน้ำมาก
อ่ะ FC ค่ะไปจะฝากผลงานเสียงกรี๊ดไม่มาไม่ได้แล้ว เห็นไหม
เดี๋ยวพาไปหลักสี่เลย
หลักสี่
ไม่จบแล้ว
เอาบ้านบางแคก่อนได้ไหมตอนเนี้ย อ่ะเชิญค่ะ
ก็โอเคก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณกู๊ดวิวขอบคุณคณะผู้บริหารแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีกับกู๊ดวิวนะครับผมก็ไป ขอฝากผลงานเพลงเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานก่อนชื่อผลงานเพลงว่า Farewell หรือชื่อภาษาไทยจะแปลว่าเพื่อนที่ไม่ดีครับผมยังไงก็ฝากด้วยติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube ป๊ายปายโอริโอนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะและที่สำคัญนะคะป้าไปค่ะ3แก้วที่ไปทำมาค่ะฝากให้ FC และทุกคนช่วยกันประมูลหน่อยเดี๋ยวมันจะแห้งแอร์แหลอยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็คือ ต้องรีบประมูลนะครับก่อนที่มันจะละลายทิ้งนะครับพวก กาแฟ
ชื่อว่า
นางเงือกน้อยมหาสมุทรแปซิฟิกครับ แล้วก็มี
ใจดีอ่ะ
ช็อกโกแลตสะเทินน้ำสะเทินบก
สะเทินน้ำสะเทินบก
คาราเมลจีบสาวกระซิบข้างหูอยู่ว่าน้องตั้งชื่อว่าซุดสิซุดซุดซุด
แปลว่า
แปลว่าลมหายใจของเราครับ
ฮะอ๋อ
ใช่
ครับ
แต่ก็ฝากด้วยนะครับเป็นการทำบุญเพื่อไปช่วยน้ำท่วมนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะปายขาถ้าคราวหน้าไปซื้อเครื่องดื่มต้องถามว่า
ถามพนักงานเลยครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไร
ต้องตอบว่า
กู๊ดวิว
เพราะใช้ Goodwill แปลว่า
แปลว่าอร่อยแน่นอนจ้า
แล้ววันนี้นะคะเราก็มี FC ขอมามอบดอกไม้ให้คุณปายขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะให้ FC มอบผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ คุณโอคุณยิมค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเชิญเลยค่ะ วันนี้เป็นคริสหอวังนะคะกับโป๊ปนะคะ เชิญค่ะ มองกล้องนะคะ โอเคไหมคะ ขอบคุณมากๆค่ะปรบมือดังๆด้วยนะคะ